รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
เก่งแห่งวงการอสังหาริมทรัพย์ เครื่องประดับ และวงการนางงาม มีเงินร้อยล้านก่อนอายุ สามสิบ ดรสิริการ อ้นสนกรานต์
คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้คือสตรีคนเก่งมากความสามารถรอบด้านที่ประสบความสำเร็จในชีวิต สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในแวดวงธุรกิจมามากกว่า ยี่สิบ ปี นั่งแท่นผู้บริหารหลากหลายกิจการอาทิ อสังหาริมทรัพย์ โรงแรม และเครื่องประดับ ควบคู่กับตำแหน่งทางสังคมมากมาย อาทิ อุปนายกสมาคมชาวเหนือ อุปนายกสมาคมภริยาแพทย์แห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์และเลขาธิการสมาคมผู้ประกอบการสตรีแห่งประเทศไทย โดยปัจจุบันเธอยังคงเดินหน้าทำงานอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรืองานเพื่อสังคม ด้วยข้อคิดในการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ที่อยากจะก้าวสู่ความสำเร็จ และส่งเสริมคุณค่าของสตรีไทย ให้รู้สึกถึงคุณค่าแห่งความเป็นไทย การันตีรางวัลชีวิตด้วย รางวัล สตรีไทยดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เธอจะมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่มุ่งมั่นและตั้งใจในการทำทุกอย่างตามศรัทธาในคุณธรรมจริยธรรม สร้างความสำเร็จเพื่อเป็นแนวทางการใช้ชีวิตสำหรับคนไม่หยุดฝัน กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค กรรมการผู้จัดการบริษัท Wisdom Thai Asset จำกัด ประธานบริหารโรงแรม เอ็น Siri Signature และ Siri Thai Gems ดอกเตอร์สิริการ อ้นสนกรานต์
ท่านผู้ชมคะและตอนนี้ปอก็นั่งอยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสีภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ ดรศิริการอ้นสนกรานต์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากสกู๊ปนำความสำเร็จยิ่งใหญ่มากมาย ขออนุญาตเท้าความหน่อยว่าจุดเริ่มต้นเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตอนนั้นยังเรียนใกล้จะจบแล้ว เป็นช่วงที่พี่ชายใช้ไหว้วานให้ไปออกบูธให้จ้างวันละสามร้อยบาท
อืม
Product ที่ขายก็จะเป็น
อืม
Product ของสินค้าของประกันค่ะ ตกใจมากเคสแรกในชีวิตเป็นการทำงานวันที่สาม คุณพ่อตัดสินใจทำประกันให้คุณภรรยาและก็คุณลูกใช้เงินประมาณ สามแสน กว่าบาท ได้ค่าคอมมิชชั่นประมาณแสนสองหมื่นบาท รู้สึกตกใจแล้วก็รู้สึกว่าไม่ไม่คาดฝันหลังจากนั้นก็เลยขอพี่ชายว่าจะขออยู่เฝ้าบูธเนี่ยตั้งแต่ห้างเปิดยันห้างปิดตลอดจนถึงเปิดเทอมเลย
อืม เรียกว่าเป็นความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย จุดเปลี่ยนของชีวิตที่ถือได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยใช่ไหมคะอ่าดรน้อง
ใช่ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แบบว่าเรียกว่าบูมไม่ว่าทำอะไรก็สำเร็จหลายคนเอาที่ดินมาให้เอามาขายให้ในราคาที่ไม่แพงแล้วก็ซื้อไว้เพราะเห็นว่าเป็นช่วงที่เก็บได้ก็ดีกว่าเก็บเงินเพราะถามคุณพ่อคุณแม่แล้วก็บอกถ้าเงินมีก็เอาให้ซื้ออสังหาริมทรัพย์เถอะลูกแต่ก็ซื้อ
อา อืม ค่ะ
พวกเพชรพลอยเก็บไว้เถอะลูกอะไรเงี้ยพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ดีกว่าเราเอาไปฝากไว้กับธนาคารเพียงอย่างเดียวช่วงสิบแปด
อืม
สิบเก้า ยี่สิบพี่ก็มีหลักสิบล้านและก่อนสามสิบเราก็มีร้อยล้าน
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นคิดว่าเกิดจากอะไรคะ
พี่ว่าเกิดความคิดต่างแล้วก็ไม่เหมือนผู้อื่นมากกว่าพี่ชอบคิดอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะว่าถ้าคนเขาส่วนใหญ่ทำอะไรเราต้องเป็นคนส่วนน้อยเขาบอกผู้หญิงผมยาว
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะสวยพี่ก็ตัดผมเลยขอเป็นคน
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะ
อ๋อขอขอ ขอคิดต่าง
ใช่ค่ะเพื่อนพี่ชอบทำอสังหาเนี่ยชอบทำแถวลาดพร้าวรามอินทราแล้วที่
ดีเลย
landlord ชอบกันเงี้ยค่ะ
อืม
พี่ก็ไม่เอาพี่มาอยู่ลำลูกกาพี่ขอเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จน้อยแต่ประสบความสำเร็จเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วพอประสบความสำเร็จแล้วเราได้มีความสุขกับความสำเร็จในรูปแบบไหนบ้างคะ
คุณปอเข้าใจไหมคือคนมีสิบล้านมีร้อยล้านเนี่ยกระเป๋าอยากได้ซื้อรองเท้าอยากได้ซื้อการที่มีกระเป๋าเหมือนคนอื่นมันก็สุขแค่ได้ถือพอเรารู้สึกว่าเราเราถือกระเป๋าได้ใบเดียวอ่ะนาฬิกาเราก็ใส่ได้แค่เรือนเดียวเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้สุขนะความสุขของเราคือการที่แก้ปัญหาก่อนหน้านั้นเนี่ยปีสองห้าห้าสี่น้ำท่วมทุกๆอย่างที่พี่ซื้อไว้
อืม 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 อืม
landlord ทั้งหมดว่าจมน้ำไปหมดเลยที่ในฐานะรองประธานหอการค้าจังหวัดปทุมธานีตัวเองก็วิกฤตเพื่อนบ้านเราอีกเราให้อะไรก็ไม่ได้นอกจากความคิดแล้วก็ความคิดบวกเพราะว่าการมองบวกเป็นอย่างเดียวที่จะทำให้รอดแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ที่สำคัญคือล่าสุดเห็นบอกว่าแบ่งปันสู่สังคมด้วยการช่วยสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของความเป็นไทยด้วย
ใช่เท้าความที่พี่ไปมาทั่วโลกเนาะคือพี่ใส่อะไรก็แล้วแต่จะเป็นแบรนด์ดังชั้นนำของโลกเนี่ยฝรั่งเขาไม่เหลียวนะแต่ถ้าถึงขนาดเหลียวแล้วแบบ crazy แบบแบบทึ่งแบบใช่ค่ะแบบว่าอยากอยู่ด้วยอยู่ใกล้เนี่ย
ว้าวอืม ค่ะ
ผ้าไทยนะห้าถึงแปดปีแล้วที่พี่ใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นไทยการแต่งตัวแต่งกายอัญมณีอย่างแบบมีความสุขด้วยแล้วก็อย่างมีความรู้สึกว่ารู้คุณค่าอย่างแท้จริง
วันนี้นะคะ
ค่ะ
ดรน้องก็นำมาดัดแปลงจนกลายเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็ยังแบ่งปันสู่สังคมด้วย
ค่ะ
นั่นก็คือ sirithaigems
sirithaigems เนี่ยเกิดขึ้นจากความรู้สึกภูมิใจในอัญมณีแล้วก็ความรู้สึกภูมิใจในการแต่งงานคือพี่ต้องบอกเลยว่าโรงแรมเอ็นสิริที่พี่ดูแลมาสิบห้าปีนั้นน่ะพี่ก็มองว่าโรงแรมทำยังไงจะให้มีรอยยิ้มเยอะๆมีเสียงหัวเราะเยอะๆอ้าวงานแต่งงานเป็นตัวตอบโจทย์จนแล้วจนเล่าคู่แล้วคู่เล่า
ค่ะ
จะต้องเดินมาถามว่าซื้อสินสอดที่ไหนดี ซื้อแหวนเพชรที่ไหนดีคะ ซื้อสังวาลซื้ออย่างเงี้ยเก่าๆได้สวยๆที่ไหนเพื่อจะใส่กับชุดไทย ทาง sirithaigems ก็เลยขอประวารณาว่าจะทำชิ้นงานให้สอดคล้องกับชุดไทย ทั้งจิตรลดา ทั้งบรมพิมาน ทั้งสบายเฉียงเนี่ย ให้กับพิธีสู่ขอในช่วงเช้าให้เจ้าสาวของเราสวยที่สุด สินค้าของเราเนี่ยตอบโจทย์คนไทยที่เป็น คนที่รักอัญมณีจริงๆเนี่ยสะกดคนได้ด้วยตัวของสินค้าเองค่ะ ส่วนการทำการตลาดพี่ก็ได้เป็นสปอนเซอร์มงกุฎนะคะของนางสาวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องลิ้นใส่ขึ้นเวทีเพื่อมอบให้กับน้องเมย์
ค่ะ
แล้วก็พี่ก็ยังเป็น minor หรือสปอนเซอร์ร่วมกับ Miss Universe Thailand อีกด้วยนะคะ ก็สำหรับปีนี้เนี่ยพี่ก็ยังจะมุ่งมั่นทำการพัฒนาศักยภาพสตรีร่วมไปกับ Miss Thailand ล้านนาอีกด้วยค่ะ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ดรน้องต้องเผชิญปัญหาอุปสรรคหลากหลายด้าน เธอก้าวข้ามผ่านมาได้อย่างสวยงามได้อย่างไร ไปชมกันค่ะ
เมื่อปี สองห้าห้าห้า เรากำลังรุ่งๆเนาะ ทุกอย่างเราก็มีพร้อม
ค่ะ
เราน่าจะเที่ยวได้หรือ หรือเราจะอยู่กับครอบครัวที่เรารักได้
ค่ะ
ก็มีวันหนึ่งที่พี่ไปตรวจร่างกายประจำปี แล้วอยู่หมอเดินมาบอกว่าเราคือผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะที่สอง เพราะนั้นกราบคุณพ่อคุณแม่ละ เพื่อจะขอลาพ่อกับแม่
อ
ว่าลูกไปก่อนนะ
ืม
พ่อก็ดุไม่ชอบเลยที่หนูเป็นคนแบบนี้ พ่อไม่อยากเห็นความอ่อนแอในตัวลูก แม่ก็ไม่อยากเห็น ท่านก็ลุกไป <laughs> พี่ก็คุยกับแฟนว่าสงสัยเราต้องสู้ละ แฟนก็บอกว่าก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอะ คนเรามันก็ต้องสู้ เข้าไปสู่การรักษาอย่างเป็นกระบวนการค่ะ รับคีโม ยอมผมร่วงยอมเฉือนอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความเจ็บป่วยมันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น เพราะการเป็นโรคนี้คือเขาเรียกว่าโรคเรื้อรัง หรือว่าโรคที่รักษาไม่หาย
ค่ะ
ทันใดนั้นปีห้าเก้า พี่ก็ตรวจร่างกายตามปกติอีก หมอเรียกมาอีกแล้ว เรียกมาบอกว่า
ว่า
คุณน้องผม ขอแจ้งว่าตอนนี้เป็นระยะที่สี่แล้วนะ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าระยะสุดท้าย
พอฟังตรงนี้แล้วเนี่ย เรามองไม่เห็น เรามองไม่ออกเลยด้วยซ้ำนะคะว่า
ค่ะ
แบบกำลังเผชิญอะไรอยู่ เพราะว่าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม
ค่ะ
และก็พลังของชีวิตมากมายเหลือเกิน
ค่ะ สุขภาพเป็นเรื่องที่หลายคนคิดว่าทำไมฉันเป็นแบบนี้ล่ะ กรรมพันธุ์หรือเปล่า บางครั้งเราคิดได้ แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ต้องมองบวกว่า เราผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้ทำไมคนคนนี้จะดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองไม่ได้พี่เชื่อมั่นว่าทุกท่านสามารถกลับมาดูแลตัวเองได้ห้าอสำคัญ อาหารออกกำลังกายก็คืออากาศนั่นเองเราต้องอยู่ในที่ที่ปลอดโปร่งแล้วก็อุนจิแอบดูด้วยนะคะเรื่องของการขับถ่ายต่างๆนะคะแล้วก็อารมณ์ก็สำคัญนะเครียดตลอดเวลาแล้วก็ไม่ให้อภัยใครเลย
อื ม อืม
บางคนไม่ให้อภัยใครเลยยังไม่พอยังไม่ให้อภัยตัวเองด้วยไม่ยอมเป็นโรคเป็นภัยก็โกรธมาที่ตัวเองบ้างโกรธเรื่องโน้นเรื่องนี้ซึ่งไม่ได้ค่ะก็ต้องให้อภัยทุกอย่างเลยค่ะพรุ่งนี้ยังมีรอเราเสมอ
อะไรที่ทำให้เราเข้มแข็งและยืนอยู่ได้อย่างสง่างามคะ
มันไม่เกี่ยวว่าเป็นระยะที่เท่าไหร่เพราะทุกคนก็ระยะที่สี่กันหมดนะ จริงๆทุกวันนี้เราไม่มีใครจากโลกนี้ไปหลายครั้งนะทุกคนก็จากโลกนี้ไปแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่กันตรงเนี้ยเราต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็เผื่อแผ่ไปที่คนที่เราสามารถที่จะสนับสนุนช่วยได้
ค่ะ
โดยที่ตัวเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพียงแต่เราให้โอกาสเราทำให้ดีที่สุดเพื่อให้สังคมของเราอ่ะดีขึ้น
ค่ะ
โดยที่เราก็ไม่ได้สูญเสียแบบต้องไปขายบ้านขายรถมาบริจาคหรือต้องไปทำอะไรจนตัวเองหรือครอบครัวเดือดร้อนนะต้องให้ให้ใจแล้วก็ให้ความตั้งอกตั้งใจแล้วก็ให้โอกาสเขาอย่างจริงจังอย่างเงี้ย
ค่ะ เรื่องส่วนตัวเป็นยังไงบ้างคะได้แบ่งสรรปันส่วนเวลาอย่างไรที่ให้ความสุขกับตัวเองคะ
ก็จะแบ่งเป็นสามอย่าง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับชีวิตครอบครัว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับชีวิตการงาน แล้วก็สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สำหรับตัวเองนะคะ ที่ไว้ดูแลตัวเองความชอบ
ค่ะ
ฮ็อบบี้ของตัวเอง ทุกอย่างอยู่ที่ความสมดุลค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกสาวคนเดียวหนึ่งเดียวในดวงใจน้องเนยตอนนี้เรียนที่ไหนแล้วก็คาดหวังอะไรกับลูกบ้างคะ
ค่ะ น้องเนยเรียนที่คณะวิศวะจุฬานะคะ ก็
ค่ะ
น้องเนยบอกว่าคุณแม่พูดกับหนูไว้ตอนเด็กๆว่าคุณแม่ไม่คาดหวังว่าน้องเนยจะเป็นคนดี แม่เพิ่งเถียงกับลูกไปเมื่อเช้าว่าจริงๆแม่พูดกับหนูหนูฟังไม่จบคือจริงๆแล้วอ่ะคนดีต้องเป็นอยู่แล้วโอแวะแวะออกมาเนี่ยต้องเป็นคนดีเลยที่เหลือคือความเก่งความคิดจะช่วยเหลือผู้อื่นและความคิดที่จะทำให้เราทำอะไรก็ตามอ่ะให้ไม่เป็นภาระกับผู้อื่นด้วย
ค่ะ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นคิดว่าเกิดจากอะไรคะ
ครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะที่จะสนับสนุนเราไปในทิศทางไหนก็ตามเรื่องที่สองคือลูกค้าลูกค้าน่ารักที่สุดเลยสำหรับชีวิตของพี่พี่เป็นนักขายที่ไม่เคยขายอะไรไม่ได้เลยเพราะพี่ซื่อสัตย์กับลูกค้าแล้วก็เขาใช้เวลาเป็นเวลามองเรามานานพอสมควรต้องขอบคุณลูกค้ามากๆไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้แน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่อยากให้ทุกคนนะคะหันมาดูว่าตัวเรานั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ตัวเรานั่นแหละที่จะเป็นคนที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะบางทีเนี้ยเราสอบได้สอบได้ที่ห้าอย่างเงี้ยเรามองว่า เราสอบได้ตั้งที่ห้าเนี่ยหรือว่าเราสอบได้แค่ที่ห้าเราเอาไงกันแน่เรามองมองตัวเรายังไงอย่างเงี้ยค่ะก็บางทีถ้ามองว่าโอ้เราได้ตั้งที่ห้าเลยนะมันก็ถือว่าเราก็ชีวิตเราก็ happy รู้สึกยิ้มทุกครั้งแต่ถ้าเราเราคิดว่าเราได้แค่ที่ห้าเราก็จะหมองหม่นเราก็จะคิดมากนะคะแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์กับการมองโลกในแง่ดีเนี่ยนักธุรกิจส่วนใหญ่จะต้องมีอยู่ตลอดเวลานะจะให้สังเกตไหมคะนักธุรกิจทำไมต้องมีการตีกอล์ฟทำไมต้องออกรอบเพราะว่าเขาอยากเห็นว่าไม่ว่าเขาจะตีดีแค่ไหนแต่วันนี้ฝนตกแดดออกลมมาเขาอาจจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแต่เขาก็มีความสุขที่ได้ตีอย่างนั้นนะคะเหมือนกันเลยนักธุรกิจก็เป็นเรื่องที่เราต้องมองบวกนะคะล้มลุกคลุกคลานได้ก็ลุกขึ้นมาใหม่ไม่ยากค่ะถ้าเราตั้งใจจริงจังแล้วก็ใส่ใจนะคะพี่มั่นใจว่าความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นจากตัวเราค่ะก็ขอให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ โอเค สุดท้ายนี้ค่ะ คำนิยามของดรศิริกาญจน์ อ้นสงกรานต์คืออะไรคะ
ร้อยลี้ต้องมีก้าวแรกค่ะ
อืม
ถ้าท่านรู้สึกว่าอุ๊ยก้าวเนี้ยมันจะสำคัญไหมมันจะประสบความสำเร็จไหมอยากให้ท่านคิดไปเลยว่าอ่ะงั้นฉันก้าวเลยฉันจะก้าวตรงนี้เลยแล้วสำเร็จไม่สำเร็จท่านก็จะได้รู้กันว่าท่านพร้อมหรือยังที่จะสำเร็จและถ้าท่านล้มหรือท่านเซท่านก็ลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็ก้าวใหม่ค่ะ
อืม ทั้งหมดนี้จากใจสตรีดีเด่นแห่งชาติของเราร้อยลี้ต้องมีก้าวแรก
ก้าวแรก
ความภาคภูมิใจของบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ ดรศิริกาญจน์ อ้นสงกรานต์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตลอดการสนทนาในวันนี้เราได้เห็นเลือดนักสู้ของหญิงแกร่งที่ไม่ยอมแพ้แม้จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิต อีกทั้งยังเป็นต้นแบบและแบ่งปันสู่สังคมให้กับผู้อื่นอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่วาไรตี้สี่ภาค ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ดอกเตอร์สิริการ อ้นสงกรานต์